กินเยอะขนาดนี้ ป่วยวัดจะดีไหมนะ มานี่ที มาสิมาคุยกันหน่อย อยากอยู่วัดหรืออยากอยู่บ้าน อยู่วัดนั้นอิ่ม อยู่บ้านอดนะ ตอบไม่อยากก็อยู่ที่บ้าน หันหลังนั่งเมินไม่ยอมสนใจ ร้องสีจ้าสีมานี่เต้แล้ว มาแล้วร้องเพลงหน่อยดิมันไม่ร้องเพราะว่ามันร้องไม่ได้ร้องแต่แมวแปลว่าอะไรนอแปลว่าอะไรล่ะไปอยู่วัดไหมสงสารมันรู้ตัวนี่ไม่รู้ตัวแล้วก็ไปวัดนานแล้วครับอันนั้นน่าสงสารไม่ไปก็ได้เนาะอยู่นี่แหละนะอืม